นะขอให้หลวงปู่
ครับ ปู่อนุโมทนาบุญด้วย
อายุมั่นขวัญยืนร่างกายแข็งแรงนะหลวงปู่นะ ครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณราชสาธุสาธุ
ครับ
ดีใจ
ทั้งหมดเจ็ดล้านสร้างโบสถ์กับมอบให้โรงเรียน
ครับผม
เงินสร้างที่โน่น
โอ้
ครับ เอาเงินไปสร้างแล้ว
แล้วมาที่นี่เออ
พี่ป๋องเอาเงินไปให้วันนี้
เออ
แล้ววันนี้หลวงปู่มอบโรงพยาบาลใช่ไหมเล่า
วันนี้หลวงปู่มอบโรงพยาบาล
หนึ่งล้านบาท
เออ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทนาด้วยครับหลวงปู่
พ่อสมเด็จอนุโมทนาบุญด้วยวันนี้ที่ปู่มอบเงินให้หนึ่งล้านบาท
ฮะ
เออ อย่างเดียวตื้นตัน
ปลื้มใจปลื้มใจ
ใจ ใจครับ
พูดไม่ออก
สาธุครับ สาธุครับปู่จ้า อายุวันโนสุขังพลังครับปู่
ครับ อายุวันโนสุขังวลังพ่อสมเด็จ
อ่าเป็นไงวันนี้ทำให้แล้ว
นี่
ดีใจไหม
ชื่นใจชื่นใจ
ไม่ต้องร้องไห้ จะร้องทำไมทำเราทำบุญเรา ผมหนีเทวดามาทำบุญกับหลวงปู่กับสมเด็จตันใจตื้นตันใจ เรียบร้อยแล้วทางเนี้ย มอบไปแล้วเจ็ดล้านแล้วก็จัดการเออ
ทางนี้มอบแล้วเจ็ดล้าน
เออ
อันนี้จะมอบแล้ว
วันนี้หลวงปู่มอบ
ทางนี้สิบห้าล้านพี่
ทางนี้สิบห้าล้านหลวงปู่บอกด้วย
ห้าล้านสาธุสาธุสาธุ
หลวงปู่บอกทางนี้สิบห้าล้าน
ฮะ
ทางเนี้ยหลวงปู่สิบห้าล้านสร้างโรงพยาบาล
อย่างนี้จะมอบสิบห้าล้าน
เออ สาธุสาธุ
สร้างโรงพยาบาล
โบสถ์ โบสถ์อีกโบสถ์พกเลย
สร้างโบสถ์
ล้าน
ถ้าสร้างโบสถ์อีกสามล้าน
มอบรถอีก
รถตู้อีกสองคัน
เราจะมอบรถให้โรงพยาบาล
ให้โรงเรียน
ให้โรงเรียน
มหาลัย
พิจิตรจังหวัดพิจิตรวิทยาลัย
เรียนส่ง โอ้สาธุสาธุ โอ้โห บุญใหญ่ใหญ่
อ่า
โอ้โห เก่งจังเลยหาเงินเก่งนะเนี่ย